สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูไพ่ทาโร่ของ ชาวลัคนาราศีเมษเดือนเมษายน EP ที่ 2 ครึ่งหลังของเดือนเมษายนกันค่ะว่า ชาวลัคนาราศีเมษจะเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เคยมีปัญหา เคยมีความรัก เคยมี เขาเรียกว่าเคยมีอะไรสักอย่างที่เป็นความสำเร็จ แต่ มันมีคนรัก มีใครเข้ามาให้คุณเลือก แต่คุณเลือกไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้ มันเคยมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน เลือกไม่ได้ค่ะ สับสนผิดหวังนะคะ มันทำให้คุณนั้นคิดมากค่ะ คิดมากจน เห็นไหมคะ เห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ แต่ก็มีดาบเสียบอยู่ด้านหลัง ถูกแทงข้างหลังมา ผิดหวังมา อกหักมา หรือโดนใครเทมาก็ตามนะคะ ตัวคุณเองนั้นก็จะทำรู้สึกว่าคุณยังมีสัญชาตญาณของ ความ ต่อสู้ คุณผ่านมันมาได้ค่ะ คุณรู้ คุณปรับตัวตัวเองให้เข้ากับสิ่งที่มันผ่านมา สิ่งที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณสับสนเลือกไม่ได้ ยึดมั่นถือมั่น แล้วก็มี การตัดสินใจเลือกไม่ถูกค่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ย เขา คือดีทั้งคู่อะค่ะ คุณ มีคนเข้ามาให้คุณเลือกแต่คุณเลือกไม่ได้ ปัจจุบันนะคะ คุณเป็น ผู้หญิงที่มีความคิดความอ่าน มีความสามารถ มีความรอบรู้อยู่ตรงนั้นค่ะ มันทำให้คุณน่ะ ผ่านเรื่องราวที่ร้ายๆออกมาได้ มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีคนที่ เข้ามาหาแบบ ไม่ได้ตั้งตัว มีของฝากมาให้นะคะ มีอะไรก็ตาม คือ มีคนเข้ามาแล้วก็คือเพียบพร้อมทุกอย่างค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณ มีความสุขเลยนะคะ ตัวคุณเองมีใครสักคนที่เคยดูแลคุณเป็นอย่างดีค่ะ เขาเคยมีเงินมีทอง เขาเรียกว่า เคยได้ อาจจะมีคนที่ มีครอบครัวแล้วเข้ามาชอบคุณก็ได้นะคะ เข้ามาเสนอ เข้ามาให้สิ่งดีๆกับคุณค่ะ เขาเคยคอยดูแลคุณค่ะ แต่มันก็มีเรื่องวุ่นวายอยู่ตรงนั้นนะคะ มันมีเรื่องวุ่นวายทำให้คุณเองคิดมากเลือกไม่ได้ ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องเลือกใครสักคนต้องเดินหนีจากปัญหาตรงนั้นมา ไม่เลือกอะค่ะ ปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเลือกไม่ได้ คุณคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะว่า มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันทำให้ปัญหาตรงนั้นมัน วุ่นวายขนาดนั้นอาจจะมีคนเข้ามานะคะ คุณเคยเลือกใครคุณมีคนเข้ามาคุณคบซ้อน หรือว่าคนที่เข้ามาเขาคลุมเครือเขาดูแลคุณ คนนั้นก็ดูแลคนนี้ก็ support ทำให้คุณ ไม่สามารถเลือกอะไรได้ชาวราศีเมษคุณเป็นคนมีเสน่ห์เดิมพื้นดวงของคนลัคนาราศีเมษเป็นคนร่าเริงสดใสมีเสน่ห์ในตัวค่ะต่อให้คุณไม่สวยหรือว่าคุณจะอ้วนจะผอมยังไงนะคะคุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่ในตัว มันมีใครเข้ามาดูแลพร้อมที่จะเข้ามาดูแลคุณแต่คนที่คุณเลือก มันไม่ 100% เขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกใจคุณแต่คนที่คุณไม่ได้เลือกเขาพร้อมดูแล support คุณอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนหนึ่งที่คุณรักเขา ไม่ได้ support เรื่องเงินทองของคุณแต่คนใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูแลคุณอย่างดีแต่คุณไม่ได้รักเขาเขามีเพียบพร้อมทุกอย่าง ทางด้านการเงินชื่อเสียง แต่มันไม่ได้ความรักจากคุณ ความรักที่คุณมีให้เขามันไม่เท่าเทียมอะค่ะมันเป็นความรักแบบเด็กๆเป็นความรักที่ต้องเริ่มต้นใหม่ ต้องเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ มันทำให้คุณ ต้องเขาเรียกว่าอะไร ตัวเขาอะ ยอมคุณค่ะ คุณมีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดทุกอย่างนะคะ แต่คุณเหมือนไม่พอใจในสิ่งที่คุณมีอะค่ะ คุณอยากได้อะไรบางอย่างอยากได้ให้อะไรอยากได้อะไรก็อยากมีความ perfect ในการที่คุณมีคู่ค่ะ คุณเห็นคู่ของคนอื่นเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้คุณก็อยากจะได้แบบนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะ คนที่ไม่ perfect คุณก็ไม่อยากได้คุณอยากจะได้คนที่ perfect แต่คนที่ perfect สำหรับคุณบางครั้งเขาอาจจะมีภาระหน้าที่มีครอบครัวแล้ว มีอะไรหลายๆอย่างเป็นพันธะที่คุณไม่สามารถเลือกได้นะคะ มันทำให้คุณ อยากจะเจออะไร เขาเรียกว่า มันทำให้คุณน่ะมีความแข็งแกร่งมี เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ มีเสน่ห์เป็นตัวแทนของผู้ชายที่มีเสน่ห์มีอะไรก็ตามคือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตของคุณเขาจะยอมคุณเขาจะ มี เขาเรียกว่าอะไรเขายอมคุณอะค่ะต่อให้คุณทำอะไรอะไรอะไรก็ตามที่ไม่ถูกใจเขาคนที่เข้ามาเขาจะยอมรับสิ่งที่ ผิดพลาดในตัวคุณได้ เอาละค่ะเรามาดูไพ่ขยายของคุณกันค่ะ มันมีความรักเข้ามาให้คุณได้เลือก คุณเลือกไม่ได้อะค่ะ คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ support มันเป็น ความรักที่ไม่ค่อยยุติธรรมนะคะ คุณไม่มีความยุติธรรมให้กับเขา คนที่คุณรัก เขาไม่สามารถตอบโจทย์คุณได้ทุกอย่าง แต่คนที่เขาไม่รัก เขามีทุกอย่างที่คุณต้องการค่ะ แต่คุณไม่ได้รักเขา มันเลือกไม่ได้ เรามาดูค่ายคนนั้นของคุณกันค่ะเขาเป็นทุกอย่าง เขาทำทุกอย่าง คนหนึ่งเป็นคน สงบนิ่งเงียบ เป็นเหมือนพ่อพระ เป็นเหมือนคนใจดี คนใจบุญ อีกคนนึงเป็นคนเจ้าเล่ห์แสนกล คือมีทุกอย่าง ทำทุกอย่างได้เพื่อคุณ อีกคนนึงเขานิ่ง เขาเงียบ เขาขรึม คุณชอบทั้งสองคนค่ะ คุณอยากได้ทั้งสองคนเก็บไว้ เพราะแต่ละคนมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกัน คุณชอบเขาทั้งสองคน แต่เขาทั้งสองคนไม่ได้ตอบโจทย์ ของคุณทุกคน คนคนนี้เป็นคนที่ดีแสนดี นิ่งเงียบสงบ เป็นผู้ใหญ่เยือกเย็นสุขุมรอบคอบ คนคนนี้เป็นธาตุทั้งสี่เพียบพร้อมหมดทุกอย่าง หน้าที่การงานการเงิน ความรักที่มีให้คุณ แต่เขาอาจจะ คุณไม่ได้รักเขา คนที่คุณรักคือคนที่คุณ รัก เป็นคนที่ไม่ perfect 100% แต่คนที่คุณไม่ได้รัก เขา perfect แต่คุณไม่ได้เลือกเขา มันสับสนวุ่นวายค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษ อันไหนที่เป็นความหวังดีคุณก็รับไว้ เรามาดูไพ่สรุปกันค่ะ มันก็เหมือนเดิม <laughs> มันก็เป็นเหมือนเดิม อยู่กับคนที่ไม่รัก อยู่กับคนที่ รัก ไม่ได้อยู่ คนที่รักไม่ได้อยู่ คนที่อยู่ไม่ได้รัก เป็นการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ เอาละค่ะ ในเมื่อใครก็ตามที่เป็นคู่ของเรา เขาก็จะเป็นคู่ของเรา ต่อให้คุณไม่ชอบ ต่อให้คุณไม่สนใจ ต่อให้คุณไม่ต้องไปพยายามอะไร ไม่ต้องไปวิ่งตามใคร คนคนนั้นที่เป็นของคุณ เขาก็จะ มานิ่งๆเฉยๆ แล้วก็จะเป็นคู่ของคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะรักใครสักคน คุณต้องดูความถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ถูกต้อง เป็นคนที่ไม่มีเบื้องหลัง ไม่มีครอบครัว ต่อให้เขามีเงินมีทองมากแค่ไหนนะคะ ศีลธรรมแหละค่ะ จะทำให้คุณเลือกได้ว่า คุณจะเอาแบบไหน แต่ถ้าคุณเลือกไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องเลือกค่ะ ให้มันเป็นอย่างนี้ไปก่อน เดี๋ยวเวลาผ่านไป มันเหมือนกับน้ำขุ่นที่ยังมองไม่ออก ยังไม่เห็น ก้นบึ้งของ เขาเรียกว่ายังไม่เห็นก้นแก้วค่ะ เวลามันผ่านไป น้ำมันเริ่มนิ่ง น้ำมันเริ่มใส บางทีตัวคุณเองอาจจะอยู่คนเดียวสดๆ สวยๆ รวยๆ เชิดๆ หยิ่งๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องมีใครเข้ามาดูแลใจคุณ เพราะคุณดูแลใจของคุณเองได้ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีกับการงานการเงินความรักทุกๆอย่างด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ